ก็ เป็น บุรุษยากจน ไปทำงานกับพ่อค้าเรือสำเภา แล้วก็ได้นำขบวนนำเรือสินค้า ไปขาย สินค้า เรือก็ไปล่มกลางมหาสมุทร ได้ แบกมารดา ว่ายน้ำ ข้ามมหาสมุทรเข้าหาฝั่งได้ปลอดภัยนะ จิตที่เป็นบุญเป็นกุศลที่พามารดา ข้ามมหาสมุทรได้ ก็ มีจิตปรารถนา จะลื้อสัตว์ขนสัตว์ให้ข้ามวัฏสงสาร ก็เลยตั้งปณิธานว่า จะเป็นพระพุทธเจ้านะ เมื่อ ตรัสรู้แล้วจะให้ผู้อื่นรู้ด้วยนะ เมื่อ พ้นแล้วจะให้ผู้อื่นพ้นได้ด้วยนะ เมื่อข้ามแล้วจะให้ผู้อื่นข้ามได้ด้วย นี่เป็นการตั้งความปรารถนา ครั้งแรกเรียกว่าปฐมจิตตุบาท แล้วก็บำเพ็ญพุทธกาลกธรรมมาเนี่ย ยาวนานตั้งปณิธานในใจ อยู่ถึงเจ็ดอสงไขย ต่อมาก็เริ่มตั้งปณิธานทางวาจา ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้านะ โดยการปรารภนะเกิดมาเป็นกษัตริย์ แล้วก็ปรารภถึงช้าง ที่ ได้กลิ่นของนางช้างพังแล้วก็ติดตามนางช้างนะ ไปอภิรมย์กับนางนางช้างด้วยอำนาจของกามราคะนะ ก็เกิดอาการ สลดสลดใจนะสลดพระทัย จากนั้นก็มองเห็นว่าราคะเนี่ยร้ายนะ ร้ายแรงยิ่งฝ่าพระแสงขอร้อนเสียยิ่งฝ่าไฟ แล้วก็ร้ายยิ่งฝ่าพิษงู ก็เลย ตั้งปณิธาน ว่าจะขอเป็นพระพุทธเจ้านะ จะบำเพ็ญพุทธกาลกธรรมเป็นพระพุทธเจ้า ให้ พ้นไปจากกิเลส จากตัณหา จากนั้นก็สละราชสมบัติแล้วก็ออกบวชนะ เราจะเห็นว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยเกิดชาติไหนก็ ส่วนมากก็ออกบวชนะ การออกบวชนั้นเรียกว่าบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี ก็กระทำอย่างนี้มาโดยตลอด ที่ทรงกระทำก็ยังบารมีสิบประการ ทานศีล เนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจะแล้วก็อธิษฐานเมตตาอุเบกขา ต้องการให้ ให้บารมีทั้งสิบประการเนี่ย เต็มรอบ ครบบริบูรณ์ ถ้าบารมีเต็มรอบครบบริบูรณ์นั้นหมายถึง จะได้ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อ ได้สั่งสมบ่มบารมีมา จน ครบ สี่อสงไขยหลังจากได้พุทธพยากรณ์แล้วนะ บำเพ็ญบารมีเต็มรอบ ถามว่ามาเต็มรอบเอาเมื่อไหร่อ่ะ เริ่มเริ่มบำเพ็ญบารมีเริ่มต้นเนี่ยเรารู้มาแล้วนะ ท่ามกลางรู้มาแล้ว <coughs> แล้วก็ที่สุด สุดเต็มรอบ ไปสุดเอาเมื่อไหร่นะ ท่านกล่าวไว้ว่า เมื่อพระโพธิสัตว์เนี่ย มาเกิดในชาติสุดท้ายนะ ก็คือมาเกิด เป็นพระเวสสันดร ชาติที่เป็นพระเวสสันดรเนี่ยถือว่า ได้บำเพ็ญ พุทธกาลกธรรมบำเพ็ญบารมี เต็มรอบนะ เต็มรอบครบ สี่อสงไขยหนึ่งแสนมหากัป นี่คือเป็นชาติที่ ที่เต็มรอบนะ ตอนนั้น พระโพธิสัตว์ ได้ ไปเกิด ใน สวรรค์ชั้นดุสิตนะ และก็ลาว ลาว เทพพยดาเนี่ย มา อัญเชิญ อัญเชิญให้ให้มาเกิด มาเกิดในภพสุดท้ายนะ ก็คือ มาปฏิสนธิ ในในครรภ์ ของพระนางผุสดี แล้วก็พระเจ้าสนชัย แฟนชื่อว่า แฟนสีพีนะ กรุงชื่อว่ากรุงเชตุดร เมืองของพระเวสสันดร กับเมืองของพระเจ้าสุทโธทนะเป็นเมืองเดียวกัน ในสมัยก่อนเนี่ย เมืองชื่อว่า กบิลพัส และก็อยู่ต่อมามาถึงยุคของพระเวสสันดรเนี่ย พระนครเปลี่ยนชื่อ ยุคของพระเจ้าสัญชัยพระนางผุสดีเนี่ย พระนครเปลี่ยนชื่อ มาเป็น กรุงเชตุดร จากกรุงกบิลพัสมาเป็นกรุงเชตุดร แล้วก็ แคว้นสักกะ มาเป็นแคว้น แคว้นสีพีนะ เมื่อ พระโพธิสัตว์ ถูก เทพพยดาอัญเชิญ ให้มาอุบัติเกิดขึ้นในโลกมนุษย์เนี่ย ก็ มาปฏิสนธิ ในครรภ์ ของพระนางผุสดี พระนางผุสดีเมื่อทรงครรภ์เนี่ย พระนางผุสดี มีความปรารถนา ต้องการที่จะให้ทาน พระนางก็รับสั่งให้สร้างโรงทานหกแห่งนะ โรงทานหกแห่งก็ตั้งไว้ที่ประตูเมือง สี่แห่ง แล้วก็ ตั้งไว้ที่กลางพระนครอีกหนึ่งแห่ง แล้วก็ตั้งไว้ที่ประตูราชนิเวศ คือ ที่พักของพระนางในอีกหนึ่งแห่ง รวมเป็นโรงทานทั้งหมดหกแห่ง และพระนางก็ให้ทาน ให้ทาน ทุกวันทุกวัน ให้ทานแก่สมณะ พราหมณ์ คนชรา คนเจ็บไข้ได้ป่วยคนเดินทาง ทั้งยาจกวณิพกคนเข็ญใจ ทำให้ บุคคลเหล่านั้นเนี่ยอิ่มหนำสำราญ สุขสำราญ พระเจ้าสัญชัยเนี่ย สงสัยว่าทำไม จึงมีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเพราะสมัยก่อนไม่มีนะ ก็เรียก พราหมณ์ ผู้เก่งทางด้านทำนายทายทักเนี่ย มาทำนายทายทัก พราหมณ์ที่เก่งทางด้านโหราจารย์ทำนายทายทักก็ได้ทำนายทายทัก ถวายคำพยากรณ์ว่า ปัจจุบันนี้เนี่ยมี ผู้ที่ ไม่อิ่มในการให้ทาน ผู้ที่มีบารมี ไม่อิ่มในการให้ทานเนี่ยมาอุบัติเกิดขึ้นในครรภ์ของพระนาง พระนางจึงปรารถนาในการที่จะให้ทาน ไม่สิ้นสุดนะ ก็ให้ทานไม่รู้จักเบื่อหน่ายนั่นเอง อยู่ต่อมาเมื่อพระครรภ์ของนางเนี่ยครบกำหนดทศมาสสิบเดือน พระนางก็จะประสูติ ประสูติพระราชโอรส ในวันที่พระนาง ประสูติเนี่ยพระนางมีความปรารถนา ต้องการจะ ชมพระนคร พระเจ้าสัญชัยก็ ให้ นำพาพระนาง เที่ยวชมพระนครนะ ระหว่างที่พระนางชมพระนครไปถึง ถนนสายหนึ่งเรียกว่าถนนพ่อค้า เป็นตรอกที่พ่อค้าทำการค้าขายกันในใน ในในสถานที่นั้น พอพระนางเสด็จถึงที่นั้นเนี่ยพระนางก็ได้ประชวร ครันพระครันของพระนาง ข้าราชบริพารที่ติดตามก็ ทำการ กั้น ผ้า ให้พระนางเนี่ยประสูติ พระนางก็ประสูติในตรอกพ่อค้านั่นเองนะ สมัยก่อนเนี่ยไอ้ไอ้โรงพยาบาลเนี่ยไม่มีนะ มีก็หมอตำแยทั่วไปเท่านั้นนะ ก็ต้องการประสูติตรงไหนเจ็บท้องตรงไหนก็ก็ประสูติตรงนั้นนะจะหามไปโรงพยาบาลก็ก็ไม่ได้นะเพราะไม่มีโรงพยาบาล แต่ปัจจุบันนี้ก็รีบขึ้นรถ ไปโรงพยาบาลทัน แล้วสมัยก่อนรถก็ไม่มีรถก็เป็นรถม้า ในขบวนนั้นก็ จัดการ ทำที่ประสูติให้พระนาง พระนางก็ประสูติพระโอรส พระโอรสประสูติในถนนพ่อค้า ตรอกพ่อค้า ถนนพ่อค้าเขาเรียกว่าเวสสันดร เป็นชื่อถนนถนนพ่อค้า ก็เลยตั้งชื่อพระโอรสนั้นตามตรอกตามถนนนั้นว่าเวสสันดร เมื่อ พระราชกุมารประสูติเนี่ย พระราชกุมารก็ บอกมารดานะพูดได้เลย บอกมารดาเนี่ย คือแบ แบมือเนี่ยขอเงิน ประสูติแล้วเนี่ยแบมือเนี่ยขอเงินเลย ขอเงินเอาไปให้ทาน พระโอรสดำรัสว่า หม่อมฉันต้องการจะให้ทานเนี่ยนะ พอประสูติออกมาแล้วหม่อมฉันเนี่ยต้องการให้ทาน